สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะก็เข้าสู่เกมที่ 31 แล้วประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 12 มิถุนายน 2020 ก็ปรากฏว่าฮอฟเฟนไฮม์ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เบไลป์ซิกไป 0-2 เกมนี้ทีมเยือนไลป์ซิกเนี่ยได้ 2 ประตูเลยนะฮะจากทางดานิเอลอัลโมครับก็คว้า 3 แต้มไปอย่างสวยสดงดงามครับในค่ำคืนนี้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้นะฮะเริ่มกันที่ไลป์ซิกครับตอนนี้ยังยึดที่ 3 ของตารางเหมือนเดิมครับเก็บเพิ่มเป็น 62 คะแนนก็บีบช่องว่างห่างจากรองจ่าฝูงอย่างดอร์ทมุนด์เนี่ยเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะฮะถึงแม้ว่าการลุ้นแชมป์เนี่ยจะค่อนข้างยากหน่อยแต่ว่าการลุ้น top 4เพื่อไปแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังคงสดใสอยู่นะฮะสำหรับไลป์ซิกส่วนทางฮอฟเฟนไฮม์ครับก็ยังอยู่ที่ 7 ของตารางเหมือนเดิมครับแต้มอยู่ที่ 43 คะแนนฮะเพราะว่าฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยต้องลุ้นไปอันดับ 6 ครับเพื่อที่จะไปยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะฮะแต่ต้องบอกว่าโอ้โหเริ่มปาดเหงื่อยากมากขึ้นครับเพราะว่ายิ่งพลาดอย่างนี้ฮะโวบวกไฟรบวกอย่างนี้นี่ยิ้มมาเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเขาเก็บแต้มได้ก็มีโอกาสที่จะแซงฮอฟเฟนไฮม์ขึ้นไป ส่วนในครึ่งตารางล่างเนี่ยยังคงขับเคี่ยวกันสนุกนะฮะเพื่อที่จะหนีตกชั้นนะฮะไล่ตั้งแต่แวร์เดอร์เบเมนฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟไมน์อูนิโอนรวมไปถึงเอาส์บวกเลย มากันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 30 ประตูแล้วนักเตะที่แอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูมากที่สุดก็โทมัสมุลเลอร์ฮะจ่ายไปแล้วถึง 20 ลูกด้วยกัน แล้วก็มาปิดท้ายกันที่โปรแกรมบุนเดสลีกานัดที่ 31 ในสุดสัปดาห์นี้นะฮะเริ่มต้นกันที่ค่ำคืนวันเสาร์ที่ 13 มิถุนายนก็จะมี FC โคโลนเจอกับอูนิโอนเบอร์ลินฟอร์ทูน่าดูเซนดอร์ฟพบกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้ PPTV ช่อง 36 ถ่ายทอดสด ไฮท่าเบอร์ลินครับเปิดบ้านเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตพาเดอร์บอร์นพบเบรเมนโฟบวกเจอกับไฟรบวกแล้วก็คู่ดึกเป็นบาเยิร์นฮะเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกันบาดคู่นี้ PPTV ก็ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะฮะก็วันเสาร์เรียกได้ว่าจุใจเลยฮะถ่ายทอดสด 2 คู่ต่อเนื่องเลยส่วนอาทิตย์ที่ 14 มิถุนายนก็จะมีไมล์พบกับเอาส์บวกแล้วก็ชาลเก้เจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั่นเอง